มินิน ฟินเฟอร์
ยิงยิงยิง ยิงอ่ะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยหอมยิงเลย
ขอบคุณครับ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูการแข่งขันฟุตบอล BCC 181 จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีไหน จะเป็นผู้ชนะและเกมการแข่งขันจะสนุกสนานขนาดไหน ไปดูกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะชมหน้าพลพรรคสีม่วงเราโอ้โหพร้อมมากพร้อมมาก โอ้โหนี่ทุกขุมกำลังเต็มที่เลย ตอนนี้คู่แรกเริ่มแล้วนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้า โอ้โหนี่เข้าบอลกันอย่างสนุกสนาน ตรงนี้เป็นอีกคู่นะครับ ระหว่างสีส้มกับสีแดงนี่ยิงนะเกือบเข้า นี่ต่อไปเป็นระหว่างสีม่วงกับสีเขียว โอ้ย โอ้ย เยี่ยมแกนเยี่ยม มินินเบียดสู้ ไปเลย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 
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยดูบอลด้วยดูบอลด้วยเฮ้ย เฮ้ย เอากินลุยเลยกินลุยเลย
แต่เก่งเนี่ยสองสามคน
โอ้ย เฮ้ย เออเออ อะไร what เออเออ
ไปเลยไปเลยไปเลย สวยสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งดิวิ่งวิ่ง ทันทันทัน โอ้ เอื้อเอื้อโอ้ย ยิงเร็วเร็วเออ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยหอมยิงเลย เอ้ แก ยิงเลยเอา โอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ยิงยิงยิง ยิงอ่ะ โอ้ย มินินมาดิมินินวิ่งมาดิ ปล่อยมินินปล่อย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  นี่ หอมยิงเลยยิงเลยยิงเลย อย่างนั้นแหละ
ยิงโอ้ย
นี่ตอนนี้การแข่งขันรอบแรกจบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่าสำหรับสีม่วงนะ
โอ้ยอย่างนั้นแหละ เออ โอ้ย ดีมากเนียน เข้าเลยเหรอ ยิงเลย ไปเลยหอมไปเลยหอมไปเลยหอมไปเลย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 เกไปเลย ยิงพี่ยิง ยิงเลยหอมยิง เย้ ไปวิ่งไป ถังไปเลยถังยิงยิงยิง ยิงยิง สวยสวย เฮ้ย ทางบอล เตะเลยเตะทิ้งเลย โอ้ยเตะเลย ทางไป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 ทางลุยทางลุยลุย โอ้เร็วโอ้เร็วยิงเลยยิงเลย ไปเอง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  ดุนดุนไถ ยิงเลยหอมยิงเลย หอมยิง โอ้ยดัก นิดเดียวโอ้ย เย้ เก่งมาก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 โอ้โหนี่จบแล้วนะครับสีม่วงกับสีเหลือง เยี่ยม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เยี่ยมที่สุด โอ้นี่เก่งมากนี่ลิเบโร่ด้วยโกด้วยโอ้ย เยี่ยมเยี่ยมต่อไปเป็นการชิงที่หนึ่งระหว่างสีส้มกับสีฟ้า โอ้ย โอ้ สีส้มตามตีเสมอนะครับจากลูกตั้งเตะ มั่นใจดิลูก
นั่นไงเข้าแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เย้
ไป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 
โอ้โหสวย โอ้โห
ใกล้หมดเวลานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าสีฟ้าจะทำได้หรือเปล่า
เรียบร้อย
โอ้ย เล่นต่อเล่นต่อได้อยู่ได้อยู่
ใจเย็น
ไป เอ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห เย้ สีฟ้าชนะเลิศนะครับ สีส้มอันดับ2สีม่วงอันดับ3ต่อไปเป็นพิธีรับเหรียญนะครับสำหรับนักกีฬาที่เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว นี่จบแล้วนะครับกับฟุตบอล BCC 181 ของปีนี้นะ นี่สนุกสนานขนาดไหนเพื่อนๆลองดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมินินด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์